ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกของปีนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือวันแรกของปีก็มีเซอร์ไพรส์เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตโค้ดทั้งหมดนะครับเนาะในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า หลายคนถามมานะครับเนาะว่าพี่ทำไมไม่ทำกิจกรรมบ้างนะครับเนาะทำไมไม่สอนปั้มกล่องบ้างนะครับเนาะหรือว่าทำไมไม่สอนแลกของอะไรประมาณนี้บ้างนะครับเนาะพี่ก็อยากทำนะครับทุกคนอยากทำมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่รู้เทคนิคอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่ทำไปแล้วจะมีคนดูไหมนะครับเนาะอันนี้นะครับทุกคนพี่แบบว่าอยากถามทุกคนแล้วกันนะครับถ้าพี่แบบว่าลงไปเล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะชอบหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่มีทริคเยอะมากๆนะครับเนาะหรือว่ามีนะครับเนาะจุดลับจุดบั๊กอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่สามารถทำได้และได้ของฟรีเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับเนาะก็กดใจคลิปนี้นะครับเนาะให้ถึงประมาณ 1,000 หัวใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแบบว่ารีวิวนะครับเนาะว่าทริคต่างๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับทำได้แบบไหนอะไรไงบ้างสำหรับสายฟรีไม่ได้ต้องเติมแต่โหดเหมือนสายเติมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากให้พี่แจกอย่างเดียวเลยนะครับก็จัดให้นะครับเป็นงานถนัดของพี่เลยนะครับเนาะก็คือคลิปนี้มีการแจกแน่นอนนะครับถ้าคุณมีคนดู 19,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลมังกรถาวร1ผลนะครับเนาะพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์หน่อยละกันนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมก็ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายคนถามมาว่ามีโค้ดอะไรบ้างมีอัปเดตมาใหม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาอัปเดตไปพร้อมกันแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะครับทุกคนก็มาเราจัดไปเลยแล้วกันนะครับมาดูแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดแรกเป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็ใช้ไปได้เลยนะครับเป็นโค้ด restack นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ด restack ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดที่2นะครับเนาะพี่อาจจะใส่เร็วนิดนึงนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดที่สามารถใช้ได้ทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับโค้ดนี้เป็นโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะสามารถใช้ได้จริงนะครับเนาะคูณแบบว่า EXP 20 นาทีเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับหรือว่าโค้ดนะครับวันนี้มี 20 กว่าโค้ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตโค้ดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะโค้ดนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะได้มาอีก 20 นาทีนะครับตอนนี้เราก็ได้มานะครับเรียกได้ว่า 49 นาทีแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ XP เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดคูณ XP นะครับทุกคนสามารถใช้ได้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ได้มาถึง 20 นาทีเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับเนาะอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะและใช้ได้จริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเป็นโค้ดเงิน0 บาทนะครับเนาะแต่ก็ยังใช้ได้จริงอยู่นะครับเนาะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าวันนี้มีโค้ดเยอะมากๆนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ XP 20 นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะแต่ก็สามารถใช้ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะได้มา2ชั่วโมงนะครับเนาะกับ8นาทีแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ละโค้ดแต่ละอันนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ XP 20 นาทีนะครับเนาะก็จะได้มา2ชั่วโมงกับ28นาทีแล้วตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะใช้ได้จริงแน่นอนนะครับอันนี้เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะสามารถกดใช้ไปได้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็คือได้มาอีก20นาทีนะครับเป็น2ชั่วโมงกับ48นาทีแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่พี่บอกนะครับว่าโค้ดคูณ XP มีเยอะมากๆนะครับเนาะและมีแต่โค้ดใหม่ด้วยนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนอันนี้เป็นโค้ดนะครับที่แบบว่าหลายๆคนเคยใส่นะครับเนาะแต่ก็ใช้ได้ในปัจจุบันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเอาพี่หลงพิมพ์นะครับเนาะนี่นะครับทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นโค้ดคูณ XP นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับคนที่ปั้นรหัสขายหรือว่าปั้นรหัสใหม่นะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดมีแต่โค้ดใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้พี่ได้มา3ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะที่จริงโค้ดคูณ XP ได้5ชั่วโมงเลยนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับก็แจก5ชั่วโมงเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ XP ได้มา4ชั่วโมงกับ7นาทีแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้โหแต่ละอันนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับแต่ละโค้ดนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โห 4 ชั่วโมงนะครับเนาะกับ47 นาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้ได้มา 5 ชั่วโมงกับ 7 นาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะแล้วก็โค้ดตัวนี้เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคน ที่สามารถใช้ได้จริงนะครับเนาะก็ 5 ชั่วโมงกับ 27 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าสุดมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะเป็นโค้ด restack นะครับเนาะตอนนี้เราได้มา 2 อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับก็ไปใส่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็ได้โค้ดคูณ XP มา 3 อันไม่ใช่ 3 อันนะครับก็คือโค้ด restack มา 3 อันโค้ดคูณ XP 5 ชั่วโมงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอัปเดตใหม่นะครับเนาะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับปีใหม่นะครับปี 2025 แล้วนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีโค้ดเงินด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่า 2025 นะครับเนาะแต่ก็ยังใส่โค้ดเก่าได้อยู่นะครับเนาะแต่บางอันอาจจะหมดอายุไปแล้วนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใช้นะครับก็รีบหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าจะหมดอายุเร็วๆนี้นะครับเนาะแต่ละโค้ดนะครับก็เรียกได้ว่ามีอายุของมันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่อยากพลาดนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคนละ1ติดตามนะครับเพราะว่าพี่จะคอยอัปเดตโค้ดใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็อัปเดตของใหม่อยู่ตลอดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้านะครับทุกคนหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย